ผีเสื้อเงินล้านพร้อมมงกุฎมาให้ถึงเวที เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ ป๊ายปาย โอริโอ้แฟนคลับเหนียวแน่นหอบผีเสื้อเงินล้านพร้อมมงกุฎมาให้ถึงเวที ศิลปินขวัญใจแฟนๆป๊ายปาย โอริโอ้ที่หลังผันตัวเป็นศิลปินอิสระก็เรียกว่างานรุมแบบไม่หวาดไม่ไหวเรียกว่าปังๆจริงๆล่าสุดเจ้าตัวได้เจอกับพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้อัปเดตถึงการทำงาน รวมถึงวาเลนไทน์นี้โดยเจ้าตัวได้เผยว่าวันแห่งความรักก็ทำงานกับคู่จิ้นนุกทอทงนอหนูโดเด็กลอลิงพร้อมอ้อนขอช่องเงิน 100,000 บาทจากอีกฝ่าย ป๊ายปาย โอริโอ้ที่ได้มาถ่ายทำภาพยนตร์ชปาดะและให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวาเลนไทน์ปีนี้ทำงานคอนเสิร์ตที่พระราม2ก็ไปงานคู่กับนุก ธนดล ก็มีแฟนคลับไปรอชมเยอะแยะถามว่าจะมีหวานไหมก็ต้องรอดูมีสินเซอร์ไพรส์แน่นอน เราซ้อมเต้นไปอย่างดีเลยแล้ววันนี้นุกเขาปล่อยเพลงใหม่ด้วย ส่วนจะมีของขวัญให้กันไหมตนว่าทุกวันมันก็คือวันแห่งความรักของพวกเราอยู่แล้ว ต้องรอดูว่าปีนี้จะมีดอกไม้ไหมเพราะปีก่อนก็ไม่มีแต่เราก็ทำงานคู่กัน บอกคำนุกเขาน่าจะมีเงินสดให้ตนไม่คาดหวังแต่ถ้าได้ก็ดีตนขอแจ้งผ่านทุกสื่อเลยว่า รับเป็นเงินสดของอะไรก็ราคาขึ้นหมดทุกอย่าง ตนก็อยากขอเป็นบอกเงินไม่ต่ำกว่าแสนพร้อมบอกเพื่อนกันรักกันทุกวันอยู่แล้วแต่เป็นวันแห่งความรักถ้าได้เงินแสนมาจะแบ่งนักข่าวคนละพันเลย เอาจริงๆไม่มีทางได้แน่นอนอยู่แล้วส่วนฝั่งตนขอเป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วกันไม่มีอะไรจะให้ พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่นำ full support มาให้ในวันนี้ไม่ว่าตนจะไปไหนหรือถ่ายอะไรพี่ๆเขาจะให้การ support ดีๆเสมอ ถือว่าเป็นสิ่งที่แทนความรักของแฟนๆที่มีในวันนี้สำหรับตนวันแห่งความรักตนมีให้พี่ๆทุกคนอยู่แล้ว